รถเมาข้ามเลนมาชนด้านนี้ เราก็ขับเฉยๆก็คือเราเราขับมาสามสิบสี่สิบไอ้ฝั่งตรงข้ามสูตรข้ามเลนเมามาชนด้านนี้เต็มๆใช้เวลาซ่อมใช่ไหมฮะมกราเสร็จ นี่ดู รถเก่าชนอุ้ยรถเขาน่าจะขายซากเลยมั้งน่ะ รถเขาน่าจะน่าจะทิ้งอย่างเดียวเลยเนี่ยสภาพเนี่ย แจ้งความไหม
แจ้งความแล้ว
แต่เขาก็ไม่มีตังค์
บ่มีตังค์
อืมก็เข้าใจ
ใจผมเอาหากไปซื้อให้คันใหม่ มันบ่มีปัญญาซื้อครับ
เนี่ยข้างบนเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดคอนโซล คอนโซลรื้อออกต้องเปลี่ยนหมด นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นแสนแล้วมั้ง ถึงแล้ว ส่งเอเวอเรสต์สปป.ลาวครับโอ้โหขับมาทั้งคืนต้องบอกก่อนว่าคันนี้เขาเอาไปซ่อมที่ประเทศไทยนะเพราะบอกว่าอะไหล่ที่ลาวอ่ะมันแพงครับเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ย ไปซ่อมที่ไทยดีแล้วนะฮะมาหาเราครับที่ร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะก็คือหมอเฉพาะทางนั่นแหละผมบอกเลยว่าคันนี้ซ่อมเยอะมากๆเลยนะครับ เออเอ้ยขอเกริ่นหน่อยนึงโหแม่งง่วงนอนมาก <laughs> ขับรถมาขับมาเมื่อตอนสี่ทุ่มถึงนี่ประมาณสิบโมงเช้านะฮะชลบุรีหนองคายสิบกว่าชั่วโมงมาเรื่อยๆฮะนี่ ผมบอกเลยว่าเอเวอเรสต์ไทเทเนียมตัวท็อปสุดตัวนี้บ้านเราเนี่ยราคาอยู่ประมาณล้านแปดล้านเก้านะฮะแต่ถ้าอยู่ที่ประเทศลาวบอกเลยว่าเกือบสามล้านนะครับ เออนี่คือข้อมูลจากลูกค้านะครับที่เขาบอกว่าโอ้ว่ารถที่บ้านเขาราคาแพงมากๆเดี๋ยวเรามาเล่าเท้าความให้ฟังกันสำหรับ Ford Everest Titanium ตัวท็อปสุดคันนี้กันที่เป็นคดีความที่ลูกค้าลาวเอารถมาเที่ยวที่เลยนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์รถวัยรุ่นไทยนะฮะขับกระบะอีซู ชนประสานงานซะงั้นนะฮะชนด้านซ้ายตรงเนี้ย เละเลย ตรงเนี้ย เละเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้พวกถุงลมภายในระเบิดกระจุยกระจายเลยฮะ ดีนะครับคนไม่เป็นอะไรลูกค้ามาเที่ยวกัน ห้าหก คนนะฮะคนลาว มีวัยรุ่นไทยคนเดียวนี่แหละชนประสานงานตุ้มจบอวสานงานเที่ยวนะฮะ ก็เลยต้องสไลด์รถมาให้เราครับที่ร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะได้ซ่อมนะฮะเออ เราเก่งไงเราเก่งทั้งฟอร์ดอยู่แล้วเราเก่งนะฮะไอ้พวกงานแปลงดัดแปลงคัดซ่อมเนี่ยเราเก่งนะแต่บางอย่างเราก็ไม่เก่งนะผมต้องบอกว่าระบบไฟคันนี้แม่งโคตรเยอะนะฮะโอ้โหเราก็ต้องพึ่งช่างที่เขาเก่งกว่าเราก็คือหมอเฉพาะทางให้เขาไล่เซ็นเซอร์ระบบไฟ วงจรแอร์แบ็ก กล่องโมดุมกล่องคุมแอร์แบ็กอะเออนะก็ให้เขาทำไปรถสตาร์ทไม่ติดแต่งเสร็จสตาร์ทไม่ติดเราก็สไลด์เขาไปซ่อมไปแต่งไปทำ ไปเลีย key code ใหม่นะฮะเอออ่ะต้องบอกว่าคันนี้บอกว่า ชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนหมด ไม่ต้องบอกครับว่าอะไหล่ฟอร์ดเบิกใหม่เท่าไหร่เปลี่ยนหมดนะฮะ ช่วงล่าง ช่วงล่างปีกนก rack พวงมาลัยไฟฟ้า ไม้ตีกองลูกหมากคันชงคันชัก ไปหมดนะครับ กระจกแตกหลังคายุบ นี่แค่ข้างนอกนะ ภายในนี่ ลูกค้าล็อกรถแล้ว <laughs> ลูกค้าเอาไปแล้ว <laughs> นี่มาดูภายใน ทีแรกเปิดภายในมานะดูไม่ได้เลย คอนโซลนี่แตกระเบิด พวงมาลัยระเบิดเบาะนี่คือระเบิด กระจก เอ้ยเราคิดตังค่ากระจกลูกค้ายังว่าในบินลืมจำไม่ได้ <laughs> อ่าดูดูข้างหลัง นี่ คือมันแตกหมดเลยเว้ยตรงเนี้ย ด้านข้างตรงเนี้ยด้านข้างตรงนี้ตรงเนี้ยแตกหมดเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวลูกค้าเห็นลูกค้าคงคงโอเคแหละ ดีดีกว่าเดิมเยอะ เคาะไอ้นะเคาะหลังคาอีกนะเคาะหลังคาจัดทรงใหม่อีกโอ้โห คอนโซลนี่รื้อรื้อมาเห็นแต่โครงด้านในอะตรงเนี้ยแล้วก็รื้อเปลี่ยนหมดนะฮะ เบาะ เออ ผ้าหลังคา โอ้โห นี่นะกลับมาหายหายดีแล้ว สมบูรณ์แบบแล้วหายดี อืม ตอนแรกที่มาระบบไฟฟ้ามันตัดหมดเลยนะใช้ไม่ได้เลยนะต้องมา reset reboot ใหม่ ทำความสะอาดใหม่ผ้าหลังคาเนี่ยเราแกะออกมาหมดเลยแกะมาทำความสะอาด ยัดแอร์แบ็กถุงลมใหม่หมดทำใหม่อ่ะอืมระบบไฟฟ้ามันตัดตัดหมดตัดหมดเลยอ่ะรถสตาร์ทไม่ติด มันตัดระบบวงจรทุกอย่างทิ้ง เออ แต่ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมา เจอลูกค้ากัน เออ นี่นะ เอฟ ซี จากสปป.ลาวนะคือผม ขอบคุณด้วยนะครับที่เอารถมาให้เราได้แต่งนะครับเออไม่ได้แต่งดิซ่อมแล้วกันนะ เราก็ทำให้มันเหมือนเดิมที่สุดนะ อืม โหทำสองเดือนนะคันนี้นะฮะจอดศูนย์ไม่รู้กี่เดือนแต่จอดกับเราเดือนถึงสองเดือนนะฮะเออ ลูกค้าแอดวานซ์เองจ่ายเองนะครับตอนแรกเป็นคดีความนะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยคนไทยไม่มีตังค์ไม่จ่ายไม่เอา จบนะฮะ พี่ลาว เขาไปไล่บี้ ไล่บี้ไล่บี้ตอนแรกคนไทยจะให้แสนหนึ่ง ไม่เอาครับแสนนึงทำอะไรได้นะฮะเดินไปเดินทางไปก็หมดแล้วนะฮะสุดท้ายจบมาที่สามแสนครับลูกค้าลาวยังได้สามแสนกลับมาเพื่อซ่อมรถนะฮะ ยังไม่พอนะผมแค่บอกว่าซ่อมรถสามแสนไม่พอนะฮะจบที่อยู่ประมาณสี่แสนกว่าไอ้ที่สี่แสนกว่าเนี่ยอะไรบอกเลยว่าแพงลองไปเช็คดูว่าอะไรที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย อะไรบ้างนะฮะราคาจบเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าแพงไหนจะค่าทำสีค่าแรงผมค่าระบบ อะไรช่วงล่างภายนอกภายในผมแค่บอกว่าไฟหน้าดวงหนึ่งก็สองหมื่นแล้วฮะ ยังไม่รวมอย่างอื่นนะ เออบอกเลยว่าเจ็บจุกนะฮะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะรถกลับมาสมบูรณ์เมื่อกี้ลูกค้าเช็คเรียบร้อยแล้ว อ่ะแค่นี้ดีกว่านะอ่ะอ่ะอ่ะโอเคจากร้านชนะครับผมแค่นี้แหละ เราเดินไปเอาตังค์ลูกค้ากัน ลูกค้าล็อกรถหนีไปแล้วเรายังไม่ได้ตังค์เลย ลูกค้ามาทั้งบ้านอะ ลูกค้ามากันทั้งบ้านเลย <laughs> นี่คือผู้ประสบเหตุนะฮะผู้ประสบภัย เออ ตรวจรถเรียบร้อยแล้ว จบ ระบบไฟ ทำงานแอร์เออใช้งานได้ปกติเอาบงแอร์แบ็กไม่มีไฟโชว์ปกติทุกอย่าง เรียบร้อยลูกค้าตรวจงานรับรถเรียบร้อยแล้วนะเออก็ให้เขาเช็ครถดูก่อนว่าระบบอะไรใช้งานได้เหมือนเดิมไหมถุงลมระบบไฟระบบแอร์ระบบไฟฟ้าไฟหน้าไฟท้ายฝาเปิดท้ายเออก็สมบูรณ์แบบนะครับผมบอกเลยว่าไล่โคตรยากอะระบบไฟนี่คือเอเวอเรสต์ตัวท็อปนะครับโอ้โหกว่าจะไล่งานได้โอ้โหแบบ สุดๆเราก็ไม่ได้เก่งไปทั้งทุกอย่างเนาะเออเราเก่งแค่งานซ่อมงานดัดแปลงแต่พวกระบบไฟอะไรเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ก็ให้คนอื่นเขาทำนะเราจะเก่งทุกอย่างไม่ได้เอออ่ะเรียบร้อยฮะแค่นี้แหละเดี๋ยวเรา ไปรอรับรถลูกค้าอีกคันหนึ่งเพื่อจะกลับไปแต่งนะฮะคือเอา Ford มาแต่งเป็น Raptor วี หก นะเดี๋ยวรอรับลูกค้าอีกคันหนึ่งแล้วกันส่วนเอเวอเรสต์คันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ฮะสองเดือนฮะคันนี้ซ่อม บอกเลยว่าเจ็บจุกแต่จบนะฮะทักทายครับ สวัสดีจากราชนาวีสวัสดิ์ชลบุรีครับสวัสดีครับ